สวยขนาดนี้คุ้มขนาดนี้อดใจไหวแล้วครับพี่ผมบอกเลยนะครับว่าวันนี้ไปเอาตัวกระบะตัวท็อปท็อป หนึ่งจุดเก้า ตัว Z ยกสูง Highlander ครับเป็นกระบะสี่ประตูเกียร์ออโต้ครับยกสูงสวยๆสีขาวนวลๆแบบนี้นะครับขาวมุกสภาพงามนางฟ้านะครับนี่ครับเรียกว่ารถสภาพนางฟ้าจริงๆนะครับสวยนะครับแต่เอื้อมถึงนะไม่ใช่นางฟ้าเอื้อมไม่ถึงคันนี้เอื้อมถึงครับกับราคาที่ได้นะครับไม่ต้องไปดูไปดาว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับวันนี้มาหาเป้นะครับฟรีดาวนะครับดอกเบี้ยถูกโปรคุ้มๆครับและดูนะกระบะที่ใช้ที่ขายอยู่ตอนนี้นะครับเอาไปใช้งานคุ้มแน่นอนนะครับก็ทำมาหากินนะครับขับใช้งานเป็นรถครอบครัวก็ได้นะครับเป็นรถบ้านก็ดีนะก็ใช้หนึ่งคนสองคนสามคนห้าคนได้หมดเลยนะครับให้ดูว่าสวยแค่ไหนครับโฉมใหม่หน้าใหม่และบอกเลยว่านี่คือโฉมของรถปียี่สิบสามนะครับเกียร์ออโต้ปียี่สิบสามนะครับไฟหน้าโฉมหน้าครับจะเป็นแบบตัวโปรเจคเตอร์เลนส์ครับหล่อสวยนะครับก็เรียกว่ากลางคืนนะส่องสว่างเห็นชัดทันทีเลยนะครับเป็นแสงสีขาวมีไฟในทางไม่ครบเดี๋ยวท้ายคลิปจะสตาร์ทรถแล้วเปิดไฟให้ดูนะครับว่าสวยแค่ไหนนะครับหล่องามมากนะครับและผมบอกเลยว่าดอกเบี้ยตัวแค่สองบาทกว่านะครับผ่อนสี่ปีดอกเบี้ยก็หลักหมื่นนะครับก็คุ้มจริงนะครับไฟตัดหมอกกับไฟเลี้ยวแยกกันชัดเจนแล้วก็มีตัวกรอบสีเทาติดมาให้ครบนะครับกระจังหน้าสวยๆนะครับโครเมียมสองชั้นเขี้ยวคว่ำนะครับพร้อมกับตัวชั้นของ Kevlar แต่งมาให้ครบสวยจริงนะครับสวยจริงนะคันนี้นะครับรถเดิมสภาพดีเลยครับคันนี้เครื่องแน่นเครื่องฟิตครับเอาง่ายๆครับของเหลวเปลี่ยนให้ตั้งศูนย์ถ่วงล้อระบบระบบเบรกให้หมดที่ไทยพัฒน์นี่ครับเราดูแลให้หมดเลยนะครับถามว่ารถคันนี้อยู่ที่ไหนครับอยู่ที่นะครับสุวินทวงศ์สี่สิบหกครับมาหาเป้ได้เลยที่นี่นะครับนี่ติดถนนใหญ่ครับมาลอง test ได้ลองขับได้มีถนนให้ลองขับนะครับมีไฟแนนซ์ให้รองรับนะจะจัดไฟแนนซ์จะซื้อสดได้หมดเลยมีเล่มพร้อมโอนนะครับรถถูกกฎหมายมีเล่มทุกคันครับบอกเลยว่าที่นี่เราใหญ่โตนะครับให้ดูนะพื้นที่ยี่สิบกว่าไร่นะครับเดินกันขาลากนะถ้าเป้ไม่พาเดินนะบอกเลยว่าเลือกไม่ถูกแน่นอนนะครับและดูนะนะครับสภาพรถนะครับแบบนี้เอาไหมครับไม่ต้องไปลองผิดลองถูกที่ไหนครับมาหาเป้เลยนะครับไม่ต้องไปแทงหงแทงหวยนะครับมาหาเป้ถูกต้องได้รถใช้แน่นอนนะครับรับประกันว่ารถสวยตรงปกนะครับส่วนฝากระโปรงต่างดูเลยครับนี่ใหม่กริปเนียนๆเดิมๆนะครับฝาเดิมนะครับฝาเดิมสภาพสวยนะครับรถเดิมๆไม่แต่งไม่แล้วไม่มีชนไม่มีอุบัติเหตุครับส่วนแม็กนะครับก็เป็นแม็กเดียวโรงงานนะครับถ้าค่ายอื่นอาจจะได้แค่แม็กขอบสิบเจ็ดแต่นี่คือตัว D-Max ครับได้ขอบสิบแปดครับขอบสิบแปดนิ้วนะครับและตัวแม็กนะจะเป็นแม็กซี่ตัว Y ครับตัวนี้แม็กล้อดีแบบว่าทนทานนะครับทนนะครับและยางก็ยังเป็นยางปียี่สิบสามของ Bridgestone ด้วยนะครับยางเนี่ยมี สองหมื่น แน่นอนนะครับใครเล่นกระบะจะรู้เลยว่ายางก็ไม่ใช่ย่อยนะครับก็ยางแพงนะให้เกรดอันดับต้นๆไปเลยนะครับติดหนึ่งในสามของโลกเลยนะครับโคตรคุ้มใช้ยางอย่างดีนะครับใช้งานได้สบายๆแล้วจะขับเร็วขับช้าได้หมดทางเรียบทางเรียบทางฝุ่นก็ได้ครับอ่ะระบบเบรก เอ บี เอส ครับล้อหน้าดิสเบรกล้อหลังเป็นดรัมเบรกครับส่วนตัวหูจับต่างๆนะครับก็เป็นตัวโครเมียมครับกระจกรอบคันสภาพเดิมนะฟิล์มติดมาครบ รอบคันเดิมๆสีสันสวยเดิมเงางามนะครับ ให้ดูรอบคันก่อนแล้วเดี๋ยวพาดูโครงสร้างหลักภายในนะครับให้ดูว่ารถเดิมจริงนะครับท้ายเดิมๆสวยๆนะครับไฟท้ายรมดำด้านในเพิ่มความดุดันให้ตัวรถแล้วก็กันชนท้ายบันไดเหยียบมีให้ครบแล้วเรียบร้อยนะครับ และยังมีกล้องถอยให้อีกนะครับนี่กล้องถอยเป็นไงมีครบพร้อมนะครับใหม่กริบเลยดูครับริ้วรอยไม่มีเลยอ่ะเห็นไหมใหม่มากนะครับใครได้ไปใหม่จริงนะครับคันนี้หมุนรถใหม่เลยนะครับ แม็กไลเนอร์นะดูเลยครับว่ารถเนี่ยใช้งานน้อยจริงนะครับ ริ้วรอยขีดข่วนไม่มีนะครับไม่มีรอยบรรทุกเลยโคตรใหม่โคตรคุ้มแถมฟรีดาวน์นะครับฟรีดาวน์นะ ผ่อนอยู่หมื่นสองนะครับเงินเดือน สองหมื่นสี่ สองหมื่นห้าพัน คนเดียวซื้อได้จบนะครับถ้านะครับทำอาชีพอื่นออกได้ไหมออกได้ครับค้าคงค้าขายมีสัญญาจ้างว่าเลยได้ออกหมดออกได้หมดเลยหรือทำไร่ทำสวนทำนาก็ออกได้ครับโทรหาเป้เดี๋ยวเป้จัดการให้ครับผม มาดูกันต่อครับ ตะเข็บรอยต่อโครงสร้างก็เดิมนะครับนี่เดิมๆนะ อันท้ายเปิดได้ไหมเปิดดูหน่อยครับนี่เห็นไหมซีลเดิมแบบนี้เลยนะครับนี่ซีลเดิมโรงงานนะ ของเดิมนะครับ สวยงามครับรถใช้งานน้อยไม่แค่หมื่นหกอ่าบอกเลยนะครับหลุดปากแล้วว่าไม่หมื่นหกนะครับก็ อาจจองให้ทันครับโทรหาเป้เลยนะครับเบอร์ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปดครับ ดูช่วงล่างนะครับนี่ลูกมูลูกหมากเดิมท่อเดิมนะครับใหม่กริปเห็นไหมครับโคตรสวยนะครับ ดีแม็ก นะไปบอกเลยว่ามีเป็นขโยงนะครับมีมากกว่ายี่สิบคันนะครับคัตเกรด A มาให้เลยนะครับสี่ประตูสวยงามแบบนี้นะครับเอาไปใช้งานกันนะครับใครหาอยู่เนาะก่อนปีใหม่นะครับเป็นช่วงที่ดีนะครับในการซื้อรถนะครับพร้อมโปรดีๆแบบนี้นะครับ น้ำมันเต็มถังประกันเครื่องเกียร์ให้ฟรีหนึ่งปีและบอกเลยว่าดอกเบี้ยพิเศษส่วนลดคุ้มๆครับมาโทรหาเป้เลยนะครับ เบาะด้านหลังครับเป็นเบาะทรงสปอร์ตสีดำนะครับหนังแบบใหม่ดูแลง่ายครับแล้วก็เป็นหนังที่บอกเลยว่า soft touch ดีมากนะครับจับปุ๊บอุ้ยมันน่าจับน่าโดนนะครับเนี่ยและมีตัวที่วางแก้วน้ำกาแฟให้ครบแบบนี้นะครับดีไหมดีนะครับแอร์หลังมีให้ครบพร้อมนะครับสวยมากนะครับริ้วรอยการใช้งานแทบไม่มีเลยใหม่กริบเลยนะครับผมบอกเลยรถคันนี้นะครับใช้คนเดียวหรือเปล่านะครับทำไมมันใหม่เกินนะครับใหม่มากนะครับ แล้วก็ดูนะครับที่ช่องเก็บของนะครับยังใหม่กริบเลยเนี่ยครับ ไม่มีน้ำท่วมนะครับฐานรองพลาสติกอยู่ครบหัวนงหัวน็อตเดิมนะครับตัวกันเลยไหมเนี่ยเดิมเดิม เดิมหมดเลยนะครับน็อตไม่ขยับสีเดิมโรงงานนะครับสีเดิมไม่ลงไม่นะดูดิครับเดิมๆเนี่ย ยังไม่ซื้อนะครับแบบนี้นะครับสภาพแบบนี้ไม่เอาหรอกครับ รถใหม่มากนะครับหัวน็อตไม่มีขยับนะครับประตูประตูดูดิครับเดิมๆแบบนี้อ้าว รอเลยครับโทรเลยครับมีโปรให้อยู่นะเป้จัดให้ครับ ด้านในสวยครับคอนโซลสีดำเบาะหนังนะครับปรับสไลด์ได้และดูนะครับหัวนงหัวน็อตต่างๆเดิมๆครับนี่เดิม เดิมสติ๊กเกอร์จากโรงงานอยู่ครบเลยเนี่ย Isuzu มอเตอร์นะครับเนี่ยจากป้ายแดงเลยนะครับโคตรคุ้มนะครับน็อตไม่มีขยับเหลี่ยมคมไม่มีนะครับเนี่ยเห็นไหม ชัดเจนกระจกไฟฟ้านะครับ กระจกไฟฟ้าทุกบานนะครับ <coughs> แล้วก็ดูแป้นเบรกนะหัวน็อตไม่มีขยับรอย mark จากโรงงานอยู่ครบนะครับนี่ เปิดฝาหน้าเครื่องไว้เดี๋ยวพาไปดูนะครับกุญแจแบบไขแบบนี้นะครับแต่ตรงดอกไขเนี้ยอย่าปั๊มให้ดอกหนึ่งนะของเป้นะอย่าเป้แถมให้นะครับ แล้วก็ traction control นะครับปุ่ม auto off มีครบนะครับฝาหน้าเครื่องเปิดไว้อย่าพาไปดูนะครับ เดี๋ยวพาไปดู นะครับพวงมาลัยนะครับ ปรับระดับได้ด้วยนะครับ ผมบอกเลยนะนี่ครับ ปรับขึ้นลงได้นะครับ ปรับขึ้นลงได้นะ อ่าสี่ทิศทางนะครับ ปรับได้ทั้งหมดสี่ทิศทางเลยนะครับ อ่ะคันนี้เดี๋ยวขอล็อกก่อนนะครับล็อกก่อนนะ แล้วก็คันนี้จะเป็น warranty ศูนย์นะครับ นี่เป็นของเหลวเห็นไหมเช็คระยะรับส่วนลดทีแปดร้อยบาทนะครับ ก็ไปที่ isuzu ได้เลยนะ มาสตาร์ทดีกว่า ขอสตาร์ทหน่อยนะครับ ปึ๊บ อ่ะเรียบร้อยครับสตาร์ทดีกว่านะครับสตาร์ทแล้วนะ ปึ๊บปิดแล้วอ่า สตาร์ทแล้วเรียบร้อยไมล์หมื่นหกนะอ่ะไมล์หนึ่งหมื่นหกพันโลครับโคตรน้อยโคตรสวยโคตรคุ้มสนใจโทรเลยนะครับ จอ touch screen ได้นะครับนี่ touch screen ได้ วิทยุ ยู เอส บี iPod Bluetooth มีครบเลยนะครับ ฟังก์ชันครบเครื่องนะ จะนั่งขับทางกูทางไกลก็ได้ครับแอร์เย็นเพลงเพราะครับส่วนกล้องถอยมีให้ครบอยู่แล้วครบพร้อมแบบนี้นะครับเนี่ยครบเลย มีให้ครบๆนะครับถุงซีลหุ้มยังอยู่เลยนะครับนี่ยังอยู่ครบนะครับ ที่วางของตรงกลางก็มีครบพร้อมนะครับไฟขอทางอยู่ตรงนี้อ่าพวงมาลัยนะครับมีรับสายวางสายได้นะครับต่อกับมือถือได้เนาะแล้วก็ cruise control ก็มีให้ครบพร้อมครับ อ่ะส่วนตัวตรงนี้นะครับมีฟังก์ชันที่เป็นพิเศษก็คือ ควบคุมความเร็วลงทางลาดชันนะครับ พิเศษเลยนะ ซึ่งรุ่นอื่นค่ายอื่นไม่มีให้นะครับ แต่นี่มีนะ ปกติจะมีแต่ฟังก์ชันของรถเจ็ดที่นั่งรถครอบครัวจะมีให้ อันนี้คือรถกระบะนะครับ มีให้คุ้มเลยนะครับ ที่วางแก้วน้ำมีครบนะครับ แล้วก็เบรกมือนี่ เห็นไหมมีครบเหมือนกันนะครับ สภาพเดิมสภาพสวยงาม นะครับ อ่ะเอาไปใช้งานกันครับ คุ้มครบนะคันนี้นะครับ สวยจริงนะครับ คุ้มจริงนะ ติดต่อมาได้เลยนะครับ ที่วางคงวางของมีครบพร้อมนะครับตีเพชร isuzu นะเห็นไหม จากรถบ้านนะครับ เป็นรถบ้านนะเล่มมีนะครับประวัติศูนย์ไมล์หมื่นหกสนใจโทรเลยครับผ่อนอยู่หมื่นสองพันบาทครับ ไฟตัดหมอก traction control มีครบพร้อมนะครับ เครื่องเคียงต่างนะครับ บอกเลยว่าใหม่กริบนะรถใหม่มากใครไปใช้งานนะ บอกเลยคุ้มๆนะครับคันนี้บอกเลยว่ายังไม่ติดจองด้วยนะครับ และตามสัญญาที่บอกครับว่าจะให้ดูไฟหน้านะครับ เห็นไหม เป็นไฟ daytime สีขาวนะครับ นี่เห็นไหมครับ สวยไหมครับหล่อไหม หล่อมากเลยนะครับ สภาพนี้ไม่อยากให้พลาดกันนะครับรถสวยน่าใช้รถเดิมๆทั้งลำเลยนะครับ ซื้อรถมือสองสักคันนะครับ ควรซื้อรถที่นะครับ มีคุณภาพแบบนี้ตรวจเช็คให้ดูแบบนี้นะครับคันนี้เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับอ่ะ แก้มต่างๆแผ่นเพจยังอยู่ครบครับที่เดิมโรงงานนะครับ แผ่นเพจเดิมน็อตไม่แกะไม่ไขไม่ขยับครับนี่เห็นไหม เดิมๆนะครับ ให้ดูละเอียดยิบเลยนะครับ เหมือนกับลูกค้ามารับชมเองนะครับ วงแอร์ต่างๆแบตเตอรี่แบตเตอรี่นะครับ ยังใหม่ยังกริบเลยนะครับ แก้มทุกอย่างเดิมหมดเลยนะครับ ฝาเดิมสภาพสวยงามนะครับนี่เดิมๆนะ เครื่องเดิมนะครับ เช็คให้หมดเลยนะครับ สภาพเดิมสภาพสวยนะครับ อ่ะ เอาใช้งานกันคุ้มๆนะครับคันนี้นะ ก็รถเดิมสภาพสวยงามนะครับน้ำมันเบรกนะครับ พวกนี้เดิมหมดเลยนะ อ่ะสนใจโทรหาเลยครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด นะครับคานงคานหน้าก็เดิมเห็นไหมเนี่ยสวยงามนะครับ ฝาเดิม นะครับ เครื่องเดิม สำหรับลูกค้าคนไหนสนใจนะครับ สี่ ประตูตรงนี้ตัว Z นะครับ ไมล์นะครับ หมื่นหกพัน เท่านั้นนะครับเกียร์ออโต้รถปี ยี่สิบสาม ครับ คันนี้นะครับ ก็เรียกว่าวันตีสูตรเลยนะครับ รถบ้านมือเดียวครับ ติดต่อได้ที่เบอร์นะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด ครับ พร้อมแคมเปญดีๆ โปรดีๆที่เป้มีให้นะครับ อยากได้รถสวยแบบนี้ไปใช้โทรหาเป้เลยครับ รถสวยสภาพดีเกรดเอครับ วันนี้ขอตัวนะครับ ลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ